ครับก็เป็นงานเหมือนมาพูดคุยเฉยๆมาร้องเพลงให้แฟนๆฟังแล้วก็มาตอบคำถามครับแล้วก็วันนี้แฟนๆก็มีของขวัญให้เยอะเลยครับเขาก็มีทำโปรเจกต์ทำสิ่งต่างๆให้ด้วยครับทุกคนก็น่ารักกันเหมือนเดิมเลยครับ
ได้ไปเก็บโปรเจกต์ตามที่ต่างๆบ้างหรือยัง
โอ้ตอนนี้ยังเห็นแล้วครับเห็นเอ่อวันก่อนก่อนที่จะไปวันคอนของพี่โตครับคอนเสิร์ตพี่โตก็เห็นแล้วว่าที่ยูเนียนมอลล์ก็มีทำเป็นโปรเจกต์ให้วันนั้นผมก็ไปมาแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปถ่ายเลยครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่สร้างเหมือนเป็นอาณาจักรนุนิวเลยครับเพราะมีรูปผมเยอะมากแต่ละรูปคือน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับ
นุนิวในวัยยี่สิบสองขวบนี่เป็นยังไงบ้าง
ก็โตขึ้นหนึ่งปีครับ <laughs> ก็อาจจะไม่ได้ต่างจากวัย
อ้าว
ต่างไหมก็ก็ต่างเลยครับเราโตขึ้นหนึ่งปีแล้วก็มีอะไรที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็โตขึ้นแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็ยี่สิบสามแล้วก็จะยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วก็จะโตขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมได้เห็นของขวัญที่แฟนๆมาให้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อืม เห็นแล้วครับแบบไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆก็ตามแฟนๆมักจะมีของขวัญให้ผมเสมอเลยครับไม่ผมก็จริงๆก็แอบเกรงใจเหมือนกันว่าเขาเหมือนต้องเลี้ยงลูกอีกคนนึงเลยเนาะ <laughs> เราก็เกรงใจครับแต่ว่าถ้าทุกคนยินดีจะให้ผมก็ยินดีรับไว้เสมอเลยครับก็ทุกคนมาเป็นของขวัญเวอร์มากๆเลยบางคนก็มาเป็นเค้กเป็นแบบเป็นช่อเงินมาเป็นโปรเจกต์มาเป็นเครื่องประดับต่างๆสิ่งของเสื้อผ้า
แต่
ขอบคุณมากๆเลย
แต่เมื่อกี้มีคนให้ของขวัญแปลกกว่าคนอื่นนะ
เออบนเวที
<laughs>
ของขวัญเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะบนเวที
ของขวัญเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะมาไม้นี้ครับ เพราะไม่เคยมาไม้นี้มาก่อนเลย แล้วก็ตกใจด้วยครับแหมเมื่อวานของขวัญชิ้นนี้หลอกสดิบหลอกผมสดิบดีเลยว่าติดงานติดกองครับ แต่สุดท้ายก็โผล่มาตอนกำลังจะลงเวทีครับ <laughs> ของขวัญชิ้นนี้โผล่มาเซอร์ไพรส์เลยครับ แต่ว่าเมื่อวานที่อ่าเฮียแล้วกันครับ เมื่อวานที่เฮียบอกว่าติดงานผมก็ไม่เชื่อหรอก ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับว่าเขาติดงานเพราะคิดว่าเขาน่าจะมาแหละ แต่สุดท้ายก็มาโป๊ะโป๊ะตรงที่เนี่ยวันเนี้ยตอนที่ผมมาถึงที่เนี่ยปกติ ถ้าผมกับเฮียแยกกันไปทำงานเงี้ยครับพี่เลี้ยงก็จะมาดูผมพี่คนนึงก็จะไปดูเฮียหรือว่าสลับกันแต่วันนี้พี่ทั้งสองคนมาอยู่กับผม
อ่ะ
ก็เลยอ่า
เขาเป็นสายสืบ
ไม่มีใคร
เรา
นะ
ไปดูเฮียหรอมีพิรุษนะเฮียไม่ได้ไปทำงานหรอเราก็เลยแบบโป๊ะและหนูก็เลยรู้แล้วครับว่าเฮียน่าจะมาแต่ตอนอยู่บนเวทีเมื่อกี้ก็สงสัยนะว่าจะลงเวทีแล้วทำไมไม่ลงทำไมไม่มาสักที
เออเออ
เราก็คิดอยู่ครับแล้วก็เอ้อก็คงไม่มาแล้วมั้งก็ลงก็ได้แล้วก็โผล่มาครับเซอร์ไพรส์เลย
โดยปกติอะปีที่ผ่านมานุนิวก็จะบอกว่าไม่ไม่ต้องซื้อของขวัญแพงๆแต่แต่ของขวัญชิ้นนี้แพงไหมคะ
ของขวัญชิ้นนี้มาเป็นชิ้นเท่านี้เลยครับ
เออ
มาเป็นชิ้นเท่านี้เลย <laughs> ผูกโบมาเลยครับก็มาไม้นี้เลยชิ้นนี้แพงไหมก็ ไม่สามารถนับเป็นมูลค่าได้ครับ
อ่าแสดงว่ามันสำคัญต่อแฟนๆด้วย
<laughs> ผมร้อนแล้วเนี่ย <laughs> สำคัญครับ
คือแปลว่าจริงๆของขวัญกับดอกไม้แค่นี้ก็พอแล้วสำหรับ
ใช่ครับผมบอกเฮียตลอดเลยว่าไม่ว่าจะเทศกาลไหนไม่ไม่ต้องมีของขวัญก็ได้เพราะว่า
อืม
จริงๆแค่ อยู่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็มีความสุขแล้วครับไม่จำเป็นต้องมีของขวัญอะไรเลย
อืมเมื่อกี้เห็นเปิด ข่าวดีให้แฟนๆด้วย
อาใช่
หนูไม่เรียก spoil นะลูกหนูเรียกเฉลย
<laughs> เรียกว่าบอกเลย
เมื่อกี้หนูไม่หนูหนูไม่เรียก spoil ลูกหนูเฉลยเลยว่ามีคอนคู่กัน
ไม่ได้ ไม่ได้ก็เฉลยก็ได้ครับ <laughs> เฉลยเลยละกันครับว่าเดี๋ยวมีคอนคู่แน่นอนครับคอนคู่ซีนุนิวครับก็
ค่ะ เออ
เร็วๆนี้น่าจะใกล้ประกาศแล้วแหละครับก็อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ครับ
อืม
สี่อาทิตย์ห้าอาทิตย์หกเจ็ดแปด
เออหรอ
เราเล่นครับใกล้แล้วครับก็ อาจจะรู้สึกว่าจะจัดสองรอบด้วยครับ
อ่ะ บอกแล้ว
เหลือเหลือหนูหนูเหลือแค่บอกวัน
หมด
บอกมาแล้ว
นะลูกเออ
หมด
บอกเลยไหมบอกเลยไหมบอกเลยไหม
หมด ยังบอกไม่ได้
ยังไม่ได้
อ่าโอเค
ครับ ก็น่าจะจัดสองรอบครับก็อยากจะให้ทุกคนมาดูทั้งสองรอบเลย
สองร่องราชมังคลาเหรอ
โอ้โหใหญ่ไปไหมครับเนี่ยไม่ถึงครับก็ที่ไหนก็ต้องรอดูอีกทีนึงครับ
อืม
ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนมาดูเยอะๆเลยครับทั้งรอบแรกแล้วก็รอบที่สองด้วยครับ
อืม พอรู้ว่าแบบเฮ้ยจะได้มีคอนคู่กันเป็นยังไงตอนที่พี่พี่เขาบอก
ก็แบบดีใจครับเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วผมก็มี fan meeting คอนเสิร์ตวันเกิดของผมและของเฮียก็มี
อืม
fan meeting คอนเสิร์ตวันเกิดของเฮียเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่เคยจัด ของที่เป็นคู่ของเราเลยแล้วแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆด้วยครับในวันที่พี่เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้นะจะจัดนะเราก็แบบโอ้ เตรียมพร้อมเราเตรียมตัวแล้วครับเราเริ่มเตรียมตัวแล้วว่าโอเคเราจะทำให้เต็มที่มากๆเลยครับคอนเสิร์ตนี้
อืม
มีวางคอนเซปต์แบบในใจไว้ไหมลูก
ตอนนี้เริ่มจริงๆตอนนี้เริ่มเริ่มดำเนินไปแล้วครับแล้วก็รู้คอนเซปต์คร่าวๆแล้วแอบเริ่มถ่ายอะไรไปบ้างแล้วเหมือนกันครับ
อ่า
เอา
แต่ก็ฟินเนาะฟินเนาะสำหรับแฟนๆที่แบบตั้งตารอเนาะ
เอา ไปหมดแล้ว <laughs> ใช่ครับ
พี่เขาบอกว่าแค่ spoil ไม่ใช่เหรอ
ก็มันไปหมดแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วครับ
นุนิวแอบถามเมื่อกี้
แปลว่า
ครับ
เมื่อกี้แบบว่าเราหลังๆเรารอเดินลงหรือเปล่าเพราะว่าแอบลุ้นว่าเอ๊ะเฮียจะขึ้นมาตอนไหนหรือเปล่าเออ
จริงๆก็ แอบลีลาไหมก็นิดนึง <laughs> แอบลีลาอยู่บนนั้นว่าไม่มาสักทีหรอเราก็เลยโอเคนานแล้วแหละน่าจะกินเวลาแล้วก็เลยจะลงแล้วครับก็เลยคิดว่าไม่มาแล้วแหละ
อ่า แต่แอบเดินช้าใช่ไหม
ก็นิดนึงครับแอบจริงๆอะผมแอบไป หันไปดูตรงนู้นตลอดเลยนะหันไปดูข้างๆเวทีว่าจะมาจังหวะไหนครับแต่ก็หันไปไม่เห็นสักทีก็เลยคิดว่าไม่มาแล้วแหละแล้วก็มาครับ
happy ไหมคะ
happy ครับแฟนๆก็ <laughs> แฟนก็ดู happy นะดูแบบแซวกันไม่หยุดเลยครับน่ารัก
วันนี้แอบเห็นเราแบบเป็นหูแมว
อ๋อใช่ครับ
วันนี้ตั้งใจเป็นแมวของทุกคนเหรอคะ
ใช่ครับวันนี้มาเป็นแมวครับเหมือนเป็นการทำหูแมวไม่แน่ใจว่าครั้งแรกที่ที่นี่หรือเปล่าครับแต่ว่าที่เอ่อที่ต่างประเทศเคยทำแล้วครับแต่ว่าที่นี่น่าจะครั้งแรกวันนี้ก็มาเป็นแมวครับน่ารักผมชอบแบบที่มีหูมากๆเลยที่เป็นหูหมีก็น่ารักนะ
ชอบอันไหนที่สุด
น่ารักแหละ
ชอบอันไหนที่สุด
แม่แต่เป็นแมวแมวน่ารักกว่าครับ
น่ารัก เออก็คือจะเป็นแมวทุกจุลาย
เป็นอ๋อใช่ครับวันนี้วันเกิดจุฬาด้วย
อ่า
วันเกิดวันเดียวกันเลยครับเมื่อเช้าก็พาน้องไปทำบุญมาแล้วครับไปถวายสังฆทานแล้วก็ใช่ครับแต่ว่าน้องดูไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ครับ <laughs> น้องดูกลัวน้องไม่ไม่ค่อยยอมออกจากกรงครับแต่ก็ Happy Birthday จุฬาไปแล้วเรียบร้อยครับ
หนูมีแบบว่ามีแบบอวยพรอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมคะวันเกิด
ก็อวยพรอะไรไหมก็ปกติไม่ค่อยได้อวยพรอะไรตัวเองเท่าไหร่ครับแต่ถ้าให้อวยพรก็ขอให้นุนิวมีความสุขในทุกๆวันละกันครับแล้วก็ขอให้แฟนๆอยู่กับเราไปนานๆเลยขอให้เรามีผลงานชิ้นไหนออกมาก็มีแฟนๆคอย support ตลอดแล้วก็ขอให้มีโอกาสในการไม่ว่าจะทั้งทำเพลงงานแสดงงานถ่ายแบบหรือว่างานสินค้าต่างๆเข้ามาเรื่อยๆเลยเข้ามาเรื่อยๆได้เลยครับพร้อมรับเสมอครับ
อืมเพราะว่าปีนี้เรียกว่าโหเป็นปีทองนะยิ่งช่วงที่ผ่านมามีทั้งหนังทั้งเพลงทั้งโหออกมาเยอะมากอืมเป็นยังไงบ้างคะ
อืมครับ ก็ดีใจในทุกๆโปรเจกต์ในทุกๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตเลยครับเพราะว่านับก็ถือว่าผมก็เร็วมากๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าวงการมาประมาณสองปีเองแต่ว่ามีโอกาสต่างๆเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยก็ต้องขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณแฟนๆที่ทำให้เอ่อลูกค้าจากแบรนด์ต่างๆเห็นผมมากขึ้นขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่คอยแบบเอ็นดูผมคอยกระจายข่าวสารผลงานต่างๆของผมตลอดเลยครับอยากจะขอบคุณทุกอย่างเลยครับ
อืม ได้ของขวัญด้วยเพราะว่าหนังคุณทะลุไปสิบล้านแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างยอดหนัง
เหรอครับ
ดับแอนเออ
ว้าวอันนี้ก็โหขอบคุณทุกคนที่ชอบดับแสงระวีครับทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fans ด้วยครับเห็นได้ยิน inter fans ก็มาดูเยอะเหมือนกันนะบินมาดูเยอะเหมือนกันครับทั้งในวันงานแล้วก็หลังจากนั้นเห็นทุกคนแบบพิมพ์มาในทวิตกันเยอะเลยครับถ่ายตัวหนังมาอวดอย่างเงี้ยครับใช่
แสดงว่าคือเราก็คือแบบว่าส่อง feedback จากแฟนๆตลอดด้วยใช่ไหมคะ
ส่องตลอดครับเมื่อคืน เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเหมือนกันครับ เพราะว่าก็มัวแต่ส่องนี่แหละครับ เพราะว่าแฟนๆเล่นแท็กให้ตั้งแต่เมื่อคืนเลย เมื่อคืนนอนประมาณตีสาม ตีสามเลยครับ ก็ดึกอยู่เหมือนกัน แฟนๆก็ไม่นอนเหมือนกันครับ
ก็โอเค happy หนังเรื่องแรกกระแสดีเพราะว่าเดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดบัตรก็โซเอาใช่ไหม
โอ้โฮ เดี๋ยวมีไป ไปดูที่ต่างจังหวัดด้วยครับ แล้วก็อาจจะมี เอ่อ กิจกรรมหรือว่าไปดูที่ต่างประเทศด้วยครับ
อืมอืม
แต่ว่า ไปที่ประเทศไหนต้องรอรายละเอียดครับใช่ หรือว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ต้องรอรายละเอียดก่อนครับ
อืม ตอนนี้ก็คืองานแน่นนะ
ก็มีงานเรื่อยๆครับ
ยังรับได้เหรอคุณคิวไม่ค่อยว่างเลยนะคะ
ก็รับเรื่อยๆนะครับ
เราไม่
เราไม่ดี
<laughs> รับเรื่อยๆครับ เราสู้ตายอยู่แล้ว
เอ
อ่
ครับ
อ
าอ่ะไหนๆวันนี้เนาะขอวันเกิดเนาะขอท่ามีความสุขที่สุดหน่อยสิวันนี้เออท่าไหนดีคะมีความสุขที่สุด
มีความสุขที่สุดเหรอครับ อืม
หน้าของหน้าเนี้ยหน้านี้หน้าได้
อันนี้มีความสุขใช่ไหมครับ ข้างหลังเนี่ย <laughs> ถ้ามี
เอาหน้าบนเวทีไงนุนิวทำแบบ
อ่ะหนึ่งสองสามมีความสุขที่สุด
อ๋ออุ๊ยท่านี้น่ารักมีความสุขที่สุด ท่านี้น่ารักครับ
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม
เป็นแบบ แบบแมวข่วน
หนูลองวิ่งสิลูก
เตรียมด่วน
หรือเรา
วิ่ง
ก่อน
<laughs> โอ้ก็เขินแล้วเนี่ย
ให้วิ่งจากขอบโต๊ะนั้นมาขอบโต๊ะนี้ลูก
ให้หนู
การออกกำลังกายละ
ให้หนูทำอะไรหนูทำ
วิ่ง วิ่ง วิ่งสะดุด
มีหกแกล้งหนู ให้หนูทำอะไรหนูทำเออ
ผมก็บ้าจี้ครับ ให้ทำอะไรผมก็ทำครับ
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
Happy Birthday นะคะ
ขอบคุณครับ
insert ก่อน insert ก่อนตรงกลางลูก
ดี